สบายดี
วันนี้มาเที่ยวกับพวกเราสมาแก๊ง Channel
ที่นี่ลาวค่ะ ไม่เหนื่อยมาก น้ำใสมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Khammouane ค่ะ หนึ่งในแขวงของประเทศลาวมาเองเที่ยวเองไม่มีไกด์แต่มีเพื่อนเป็นคนลาวนะ
มา เรากำลังไปที่ต่อไปค่ะ ไปไหน
ไปลอดถ้
ถ้ำกองลอ Kong Lor ถ้ำกองลอ เป็นทีมเดียวกัน
เจ๊เจ๊เจ้าถิ่นบอกว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่นะต้องมาลอดถ้ำเว้ย ได้นั่งเรือด้วย ใครที่ชอบธรรมชาติชอบความตื่นเต้นแบบมีความชิลต้องมาที่นี่สักครั้งในชีวิต ที่นี่คือที่เที่ยวที่ไม่ใช่แค่ถ้ำแต่มันคือประสบการณ์แบบว้าวสุดๆ เอาเพื่อนๆรีบแพ็คกระเป๋าเร็วเพราะว่าที่เนี่ยโคตรจะคุ้มเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำกองลอแล้วค่ะ มีค่าเข้าเลยนะที่นี่ค่าเข้าคนละสองแสน เมื่อกี้นี้ค่าพายเรือคนละแสน ตอนนี้เราจะไปเที่ยวถ้ำจ้ะ ไปเข้าถ้ำผู้ชาย let's go
ที่เราอยู่ตรงนี้คือลานจอดรถนะคะ เราต้องเดินไปหน้าถ้ำเพื่อไปขึ้นเรือกัน
โอเค ต้องแยกลำใช่ไหมคะ ได้กี่ลำ สามลำ พอดีพอดี เวลานั่งมันจะขึ้นคออย่างนี้
อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้
พอดีไหม
ลองไปได้
เอ้ย เราไปกับไอ้คนไหนนะ ไอ้ไอ้ไอ้ไปใส่เนาะ อ๋อ นี่นี่คนนี้คนนี้ ไป let's go Sit to the house ตื้อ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 อ๋อ ไอ้คนขับเรือฉันอยู่ตรงนี้ไง เขากำลังช่วยพี่แยมแต่งตัวอยู่ไงไปะเธอสวยมากเลยเนาะ
ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในถ้ำที่สวยและใหญ่ที่สุดในลาว วันนี้เราเลยจะพาไปดูกันแบบเต็มๆเลยว่ามันจะสวยยังไง แล้วคุ้มไหมกับค่าเข้า สามแสนกีบ หุยพวกแกใครที่กำลังหาที่เที่ยวนะ ชอบความลึกลับลึกลับหน่อยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะเว้ย ทางเข้าถ้ำวิวสวยมาก มีภูเขาโอบล้อม แต่เออแต่แต่ลานจอดรถนี่เดินไกลพอสมควรนะกว่าจะถึงหน้าถ้ำแกแต่ระหว่างทางคือมีวิวให้ถ่ายรูปเพียบ แต่เหงื่อก็คือซึมแล้วนะตอนนี้เพราะว่าแดดลาวก็ไม่ได้เคยปราณีใครอยู่ดี
สวยมาก feel แบบต่างประเทศสุดๆ ดูสิ เดินอยู่บนชายหาดทรายเข้ารองเท้าละ เฮ้ยเธอ มันเข้าจริง มันเข้าเยอะด้วย วิวแบบน้ำสีเขียวมรกตบ่อนเกิดปลาเจ้า Fish area สวยมาก ทำไมเดินกันเร็วจังเลยอ่ะ เปิดหัว เปิดหอยเหรอ โอ้ย ไม่ จะไม่ยอมให้เธอลำบากเธอขี่หลังเราไหม อุ้ย อย่าเหลือไล่อะไรเลย ไหนบอกขี่เรือจะแจ้โกหกหรือเปล่าเนี่ย
แกใกล้แล้วเว้ย ใกล้ถึงปากถ้ำแล้วเว้ย นี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอย เออแต่แต่หมายถึงฉันนี่แหละฉันรอคอยว่าจะถึงหรือยังเดินแบบนี้คือได้ feel ผจญภัยสุด
ไปจ้ารอดแล่น เธอโอเคไหมโอ้ยดีนะที่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาร้อนมากโอ้ทำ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 ไปกันต่อ
พวกแกแค่ทางเข้าถ้ำก็อลังการแล้วอะนี่มันประตูมิติหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ยมีเสียงน้ำไหลออกมาจากในถ้ำด้วย เหมือนในหนังเลยอะแก คือฉันอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวจริงๆต้องมาเห็นกับตาตัวเอง
ต้องได้ไปขึ้นเรือนะคะ เขาจะพาไปดูภายในถ้ำว่ามันเป็นยังไงไปดูไปดูหินงอกหินย้อยเหรอเอ้ย ถ้ำก็คือดูใหญ่ดูสวยมาก เย็นเนาะเธอ น้ำเสียงน้ำตกอะดูธรรมชาติสุดๆฮ่า รู้สึกดีว่ะ อุ้ยมีน้ำหยดด้วย มีน้ำหยดลงมาจากข้างบนด้วยค่ะ มันก็ทำให้มันเกิดหินเยอะหินงอกหินย้อยไง มันมืดเหรอ
ไม่ไม่ต้องใส่
What is มืดเอออย่าไปใส่แว่นสิครับผู้ชาย นี่ถึงที่ขึ้นเรือแล้วครับ อุ้ยหินตรงนี้เขาจะมีความเป็นแบบสักๆมันมีแบบว่าไม่ไม่ละเอียดมาก ไม่ใช่ทรายละเอียดเหมือนเมื่อกี้ที่เดินมาเมื่อกี้นี่คือแบบละเอียดเวอร์ อันนี้เป็นเม็ดๆป่ะเธออ๋อ ขอบใจเด้อ เอาพี่รัก เธอเอาไฟฉายอันใหญ่ไปน้องเอาอันเล็ก เอออย่าไปส่องหน้าสิ เขาให้ใส่ไฟฉายด้วย ไปจ้า อุ้ยน้ำ ไปแล้วนะจ๊ะ เธอไม่ใส่เหรอ เปิดยังไงเหรอ เปิดยังอันนี้เปิดยัง
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ถึงทางขึ้นแล้ว
เปลี่ยนเรือเหรอ
เดินเอาแมนบอกเจ้า
เดินแล้วเปลี่ยนเรือเนาะ
นี่
อันนี้คือเขาจะจอดให้เราชมความงามของหินนะเพื่อนๆ คนขับเรือต้องเชี่ยวชาญมากเลยนะเธอ เพราะว่ามันมืดมาก
ไปต่อจ้า เหมือนนักท่องเที่ยวแล้วแต่เหมือนผู้ประสบภัยมากกว่า เรามาหาประสบการณ์แต่ดูเหมือนผู้ประสบภัย กลัวใช่ไหมมันมืด
เราเป็นเราเป็นลำแรก
กว้างมากแล้วสูงแบบ
โอ้โห ทุกคนดูสิ นี่แหละหินยอก เออพูดผิดอีกแล้ว หินงอกหินย้อยของแท้ของจริง เวลาที่แสงไฟมันกระทบแล้วมันจะวิบวับ มันเหมือนมันมีเพชรติดอยู่บนเพดานถ้ำเลยนะ
เมื่อกี้คือเย็นมากรู้สึกดีมากชอบมากที่นั่งเรือมา แต่น่ากลัวไปหน่อยตรงที่มันมืดมากแล้วคือดูสิที่เรามาตรงนั้นบันไดก็คือชันอยู่นะคะทุกคน ใครจะมาต้องออกกำลังกายมาก่อนนะ
เหนื่อยตั้งแต่เดินเข้าถ้ำยันนั่งเรือฉันเนี่ย
มาดูหินวิบวับไกด์ไกด์พาทัวร์เขาจะเป็นบันไดเหล็กอย่างนี้ทุกคน
ถือว่าเขาทำดีนะแต่ก่อนจะไม่มีมีทางเดิน
อ๋อเป็นเราเดินบนหินแล้วคะ
ใช่ใช่สวยไหม
สวยมากก็ถ่ายรูปให้หน่อย ใช่ผู้ชายมีมุมนี้ด้วยวะ
แต่ก่อนเขาไม่ได้แบบมีไฟแบบนี้นะเข้ามาคือต้องอาศัยแบบอันนี้อันนี้อย่างเดียวนะ
ไอ้เราจะไปไหนกันต่อเจ้าไปอีกจุดหนึ่งบ่ อ๋อมีหลายจุด อันนี้นะงามกว่านี้บอกโอ้ถ่ายรูปนานๆได้บ่ โอเคเจ้าขอบใจเด้อ ถึงแล้วจ้าด้วยความรวดเร็วนี่จอดถึงโขดหินเลย อันนี้คือทำอะไรอ่ะ เป็น แก๊งแก๊งนักท่องเที่ยวเราชาวเราไปจ้ะ หิวน้ำแล้วเหรอเธอ
เขาว่ากันว่านะเธอหินพวกเนี้ยกว่าจะเกิดขึ้นมาได้ใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นนะอยู่กับธรรมชาติต้องใช้เวลาและก็ความใจเย็นสุดๆเลย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต้องไปที่ที่ลำบากเสมอ ทรายเย็นมากนุ่มมากเข้าเท้าเต็มเลย <laughs> ดู ละเอียดมาก ภายในถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเดินชมความสวยงามของหินยอก เฮ้ย พูดกี่ทีก็พูดผิด หินงอกหินย้อย แบตจะหมดแล้วเธอเราอาจจะต้องอำลาคลิปเออลาคลิปกันเพียงเท่านี้
บรรยากาศในถ้ำมาทั้งเงียบทั้งสวยเหมือนเราอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่มีเสียงในเมืองเขาไม่ต้องเติมแต่งอะไรทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เราเดินไปมันมันวนไหมหรือว่ามันต้องกลับมาที่เดิม
เอ็งว่าอีหินนี่มันย้อยออกมากี่ปีแล้ว
ถ้าไปตอบไม่ถูกมันก็จะดูไม่มีความรู้แหละยิ้ว
พันปี
ตอบไปก่อนไม่รู้หรอกว่า
จากประสบการณ์
นี่ สีอีมืด ช็อตกีด เขาช็อตกีดหรือเปล่าเนี่ย มันคือความธรรมชาติเหนื่อยหรือเปล่าทำตัวอย่างนี้เหนื่อยหรือเปล่า เราถามแกเจ๊ว่าแกเหนื่อยไหมถอดรองถอดรองเท้าหมดละ
ไม่เห็นเหนื่อยวะ
เดินแค่นี้ชิวๆป่ะ มันจะมันจะซักแค่ไหนเชียว
กว่านี้ปกติเดิน ดูสภาพสิ
สภาพ
ไม่คือคือเราต้องติดดินติดธรรมชาติเห็นไหมเออสัมผัส
ติดดิน เจ๊ติดเกินอะ
ติดดินระวังเห็นเล็บคม
พี่แอมพี่แอม ไปกันต่อ น้ำใสมาก แล้วทำไมต้องเข้ามาล้างข้างในเธอล้างข้างนอกดิ
มันยืดบทถึง
รู้ซอดบ่
มันซอดมันซอด
น้ำมันซอด
ตัวหนัก
กิโล
โอ้รอบนี้เราไปก่อนบอก โอเคไปก่อนเลยฟ้าไปคำแรกจ้า
ถึงแล้วจ้าทางออก อ๋อ ออกอีกทางนึงบ่โอ้
ไม่
ทางใหม่ทางใหม่
นี่เอาเรือข้าวพี่บ่
เขาบอกว่าทางใหม่
นี่ใช่
น่ากลัว
นี่
น้ำเชี่ยวมาก อืม
ปักเลยนะ
เฉยๆค่ะธรรมดาอากาศบ้านเกิดน้อง
มันเกิดไหนเกิดที่ไหน
เกิดในช่องฟีดอุ้ยมืดจังวะ
ช่องฟีดหรือเปล่า ในนี้มืดจังเลย
ไม่ใช่
เอาเท้าเท้าจุ่มน้ำไหม
ฉันยังไม่จุ่มเลยฉันหนาว ฉันไม่ หนีเดินลุยน้ำเหรอ เดินลุยน้ำไปเลยเหรอ น้ำใสมาก โอ้ยอุ้ยมีปลาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
หรือนี่ทำแค่นี้เอง
ฮะ
หรือ
ไป อะไร เฮ้ย
adventure มาก
<laughs> adventure มาก มันเห็นอยู่ไหมเนาะ
สอบถามความรู้สึกหนะครับเป็นไงบ้างครับ
ไหน โอปอต้องนั่งข้างหลังให้พี่เนมนั่งข้างหน้าว่าน้องมันหนาวอ่ะแต่ฉันต้องฟังเขาผู้ชายผู้ชายหนาว น่ากลัวมากเลย
น่ากลัว
เจเจ๊บอกว่าเรานั่งเรือมาถึงอีกเมืองนึงเลยค่ะทุกคน ว้าว นั่งเรือทะลุอ่ะ ดูสิ
สว่างละ
สว่างแล้ว โอ้
เก็บไปก่อนละเก็บ
อย่างงามไอ้ ปิดได้ละมั้งอันนั้นนะ
นี่คือแสงแรกที่เห็นหลังจากออกจากถ้ำมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยแก ว้าวสุดๆ
สวยมาก
แต่ก็เย็นเหมือนเดิมอากาศ
เย็นเหมือนเดิมใช่ อากาศเย็น เออมันต้องวิทน้ำไปด้วยบ่ น้ำเข้าเรือเรือเข้าน้ำจ้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมาก เราจะผ่านหินนี่ด้วยนะทุกคน นี่ เห็นบอก นี่ ข้างหลังก็เป็นภูเขานะถ่ายตรงไหนก็สวยอะ แต่เสื้อมันแน่นไปหน่อยนะ เสื้อมันแน่นไปหน่อยแต่เล็กเกิน วิวดีมากเลย เพื่อนๆกำลังขับตามมา เยี่ยมชมอีกหนึ่งหมู่บ้านเจ้า
ประเทศลาวเขาสวยเนาะแก ที่น่าทึ่งคือถ้ำทะลุมาอีกเมืองนึงเลยเว้ย มีจุด unseen หลายจุดมาก ฉันว้าวไม่ทันเลยตอนเนี้ย
มีคนแค่นี้เหรอ นี่แค่มีผู้ใหญ่บ้าน กำนันอะไรนี่ก็ครบทุกหลังแล้วนะ ครบละ
มันมันยังมีข้างในอีก
สกิปเป็นยังไงบ้าง เจ๊โอเคอยู่ไหม
โอเคอยู่
โอเคนะ
ขาวแก้ขาว
แค่ข่าว
อันนี้เอาไหมเอาไหม
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นาตาลนะ
อันอันอันนี้คือบ้านนาตาลนากาย
อ๋อ เมืองมาเมืองเมือง
เมืองนากาย
นากายนะคะแล้วเราจะกลับยังไงนะอีกทีสิอย่าบอกนะว่านั่งเรือเข้าถ้ำไปเหรอเข้าถ้ำเหรอ
ทางเดิมใช่ ใช่
ฉันหนาวแล้วนะ
ฉันว่าข้างนอกหนาวกว่าข้างใน
จริงๆแล้ว Khammouane บ้านเจนะหินน่ะไม่ได้หนาว นี่นาเนี่ยหนาว ไอ้สีแดงๆนั่นคืออะไรอะคะ อ๋อ น้ำมันขายน้ำมัน นึกว่า signature layer custom
เม็ดไอ้มะม่วงหิวเม็ด
เม็ด ไม่ใช่ บักบก บักบกคั่วบอก
กระบกมักกะบก
บักกะบกบอก
อันนี้มักกะบกเนาะ
มะมื่นมะมื่น
มีมะพร้าวด้วยตัวเป็ดตัวเป็ดตัวเป็ดบอกให้กลับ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 กินอย่างบอเจอุ้ยปอดอย่างใหญ่
เอาเอาหมอนใส่ไหม
พันเลย เอามา
เธอเอาไหม น้องเขาเล่นอะไรอ่ะ นี่
ป้ามาน้อย
มะพร้าวลูกหนึ่งครับแล้วก็น้ำเปล่าเอามาเอาละเอากินน้ำมะพร้าวแทนนะ
เออหมาน้อย ขับใจเด้อ หวานไหม
ขอหวานๆหน่อย
อ๋อ มันต้องแบบให้เขาผ่าแล้วก็ให้เขาอันนี้ให้ ชิม
ตอนเด็กๆเคยกินมันจะเป็นลูกน้อยๆนะบอกครับลูก
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
น้อยฮาราข้าว
อืม เอาก้อนหินทุบเอา
อันนี้เอา
กินยาก
จบที่หมู่บ้านนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ไปกันต่อ
ไม่ไปแล้วจ้าแบตหมดแล้วจ้า ฝากติดตามหน่อยสิ
ฝากติดตามอย่างบ่มีช่องทาง
ไม่ใช่ช่องเธอจ้า
ช่องเราเนี่ย
นี่แน่
ฝากติดตามช่องทางของโอปอในเด้อ
ไม่เชื่อนะ ไอช่องชื่อช่องว่าสมาแกง
เออ
เขียนยังไงก่อน คือช่องอะไรนะ
ช่อง YouTube ไงสมาแก๊ง
สมัครแกง
Channel ไง
สมาแก๊ง Channel
ฝากกดไลค์กด subscribe
เอออะ
เออเออเอาเอา
อะ
เอาแล้ว
ฝากกดรับ เอ้ยโทษ
อุ้ยเขินเลย
เฉยอะ
เอ้ยต้องมีแปะไอจีอ่ะเอ้ย
เอ้ย ไอจีตรงนี้นะจ๊ะ
เอ อฝากช่องก่อน
เอาไอจีอย่างเดียวเลย
แกมากัดเท้าเพื่อนเราทำไม
ไป
ออกมาแล้วจ้าห้าโมงเย็น ไปกันต่อ อ๋อไอ้เดินตามมาเอาเสื้อชูชีพเหรอ เออ คือบอบอก นี่ค่ะ ขอบใจเด้อ
เลยนะครับ
ม่วนจอยมากค่ะอ้าย ไป เพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ยังถ่ายได้อยู่ ไปกันต่อ โอเคไหม ฮะ
นึกว่าเรือจะคว่ำตอนสุดท้าย
หนาวเหรอ
หนาว
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
มีคำเดียวเนี่ยชีวิต
เต้
ไปกันต่อ
โอเคบอก
จ้า
โคตรหนาว
ออกข้างนอกหนาวกว่าข้างในอีกนะ
เออ โอ๊ยมาเป็นหวัดหินงอกหินย้อยน้ำย้อยอะไรเต็มไปหมดเลย สวยมากยังกับเมืองบาดาลเอาดีๆ
Subscribe to my channel.
โหโคตรสวยเลยอยากถ่ายรูปว่ะ